ฮักอายหลายอยู่เด้ออายเด้อพิเศษสามตัวในรอบนี้ก็แล้วกันเด้อจ้าขอบพระคุณทุกกำลังใจไว้ก็แล้วกันนะจ๊ะ ฮักอายสร้างหัวใจเป็นข้าบอกของไทย ฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเองบ่ลงสเปคน้องฮักกินตาฮักเป็นก็แต่น้องต้องเปิดใจคงว่ามีคนอยู่ในใจเป็นแค่น้องฮักแต่ใจอยากเจอชอบรอตลอดแต่ฮักเขาเป็นไผบ่ได้ฮักอยู่แต่ว่าโดนคนอย่างใจขอโทษได้แต่อายที่จะดี บ่แม่นของเขา ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวอยากให้ไผต้องมีน้ำตาฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขายังกันจากเกินไปอีกรอบนะจ๊ะ แต่จังไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพบกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องเฮ็ดเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้องมือจากนี้ว่ายืนอีกคนละมองบ่โดนน้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายทั้งอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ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  ขอเสียงคนโสดทางศรีสะเกษดังๆเลยจ้า แม่โสดเพิ่นอำเภออยู่บ่แม่ ขอบพระคุณทุกกำลังใจไว้ก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณความรักความแพงจากพวกเอฟซีทางศรีสะเกษทุกคนนะคะเด้อ ระวังไฟน้ำเด้อแม่เด้อ ฮักอายหลายอยู่แต่คนหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแล้วว่าอยากให้ไผต้องมีน้ำตาฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันจากเกินไปอีกรอบนะจ๊ะ แต่จะไม่มีโอกาสคุณเลยเธอจะมาพบกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องที่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องคืนจากนี้เขายืนที่คนละมองบ่โดดที่น้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายทั้งอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้วเออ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  ขอเสียงตัวแม่ดังๆเลยเร็ว มีมานอตัวแม่ทางศรีสะเกษส่งเสียงอีกรอบเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยวันนี้จะมีอีกไหมมีบนท้อ โอ้ยไม่ช่วยเบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันน่าจีบเรา สวยกว่านี้จะมีที่ไหมมีบ่น้อ อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันน่า จะแม่นเพิ่นงามนอจะแม่นเพิ่นงามนอจะแม่นเพิ่นงามนอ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  เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันละกันนะคะ
สำหรับผู้พ่อตกเลยบัดนี้
เอาสำหรับผู้ว่าตกไปถือคือเก่าค่ะเพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งสาวหน่อยเพชรบันแพงในมือนี้เนาะแม่เนาะ
อันผู้พ่อตกพอจะว่าให้ให้สุยไปก่อน เอาจุงจุงพระ
เอาจุงพามาทางไหนอีก
เอาทักทายพี่น้องทั้ง
อ๋อ บ่
เขาพระวิหาร
เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะมันสีฟังผู้ใดเนี่ยอันข้างล่างกับอุ้งอิงอุ้งอิงทั้งเทิงนี่ก็จูงพระอยู่ ค่ะ อ๋อบ่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ตำซัวตำซัว ตำซัว เมืองเลย
โอ้ตำตำซั่วมือ
โอ้ยมาจังไหนเนาะคือมาหอดทางศรีสะเกษให้ว่าอยู่เมืองเลยแม่
โอ้ทีมทีมประกัน
อ๋อ บ่ จ้างมาบ่ค่ะ
ตำซั่วเมืองเลย
เบิดละบ่แม่ เบิดละบ่ค่ะ เบิดละบ่ อ๋อ เหลือบ่ให้หมอลำอยู่บ่แม่ เอาถ่ายรูปเด้อแม่เด้อ
เออเอาทายทายทาย
เอาหนึ่งสองสามเอายิ้มแถวบ้องกล้องแม่
หนึ่งสองสามแท็กเตอร์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตัวเองถ่ายรูปขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ทายขึ้นมา
เดี๋ยวเขาจะบอกกันเนาะแม่เนาะถ้าเพิ่นมวนต่อดีกว่าเนาะจ้าเนาะ
จ้า เอาสารป่ะ
มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ
เอาสารป่ะเอาสารป่ะ เดี๋ยวพอสิไปเอาสารมาให้
ซอยจูหมดก่อนแม่ ไปแล้วค่ะอาจารย์
ฮะ ผู้ใด โอ้
อ๋อ
โอ้มือเบียด มือเบียดเหี่ยวแตก เล่นเย็นเย็น
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อจับเบาๆเด้อจ้าแม่เราเห็นผู้น้อยอยู่
อ่ะมาแล้วไป
โอเคค่ะแม่เดี๋ยวไปเด้อจ้าเด้อ ลากินดูแล้วอึ้งแม่ ขอบคุณ และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเหมือนชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและแต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม บุญนำพาสองหัวใจเข้าไปน้ำกันนะคะเด้อ ให้สายแนนเพิ่นกับเจ้า สองเฮาใส่กันเด้อ ถ้าที่เขาได้พบเจอแล้วข้าก็เดินจากน้องไม่ใส่ให้สายแนนเพิ่นสู้กับ ลำแก หักแพงกันตลอดไป ของพลาอวยฟันแต่งใจ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เข้าคู่กันไป ตลอดชีวิต กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสียเว มันหลอกให้เขาแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิพี่บ่ทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเจ็บจังใดก็บ่เคยเศร้าหา บ่จะของคู่หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ เสียงปรบมือสดๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะส่งมาช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวมาพบกันในช่วงรับเรื่องต่อก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะ